สวัสดีมื้อเย็น เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ วันนี้เหมือนเดิมนะคะ นั่งรอค่ะลูก นั่งรอเดี๋ยว เดี๋ยวแม่ทำให้กิน นั่งรอค่ะลูก นั่งรอนะคะ เจอกันเหมือนเดิมในทุกๆวันนะคะ ก็คงจะต้องให้สาวน้อยก่อนนะคะ เหมือนเดิมนะคะ แม่เหมือนเหมือนเหมือนหยุดเนาะ เหมือนหยุดทำกิมจิวันหนึ่งแต่ก็ไม่ได้หยุดจริงๆ ทำงานบ้านแล้วขนเสื้อผ้าเสื้อผ่อนลูกนะคะ ที่หลับที่นอนลูกมาซักมาตาก เขาเรียกว่าหยุดทำงานนะคะ แต่ว่าไม่ไม่หยุดทำงานบ้านให้กับลูก เพราะว่าว่างปุ๊บก็ต้องรีบมาซักมาตากเลยนะคะ กินข้าวซะลูก วันนี้นะคะก็ให้ข้าวหอมกินนี่นะคะ เหมือนมียุงตัวหนึ่งเข้าบ้านนั่นเนี่ย เธอจะเข้าบ้านฉันทำไมเนี่ยยุงจ๋า ฉันก็ไม่อยากฆ่าเธอเลย เธอก็ชอบเข้าบ้านเรานะ เราไม่ชอบเธอเลยนะยุง แม่พูดกับยุงนะคะ ทีนี้มาในเรื่องของอั่งเปากับอั่งไลนะคะ อั่งเปากับอั่งไลเนี่ยแม่ก็คงจะต้องให้กินไส้กรอกนะคะ ไส้กรอกหั่นนะคะ เพราะว่าชอบกินก็แต่จะต้องทำให้กินนะคะ อืม แม่หยิบแว่น เสียงก็เลยหาย มองไม่เห็นค่ะ ติดแว่น โอ้สาวสวยคนนั้นอยากกินเหรอคะ เดี๋ยวนะคะ โอ้โห ไปเป็นฮีโร่มาต้องให้กินซะหน่อยละ นานๆทีถึงจะมานั่งรอแบบนี้นะคะ นะคะ กิ๊กสุวัจนีของแม่นะคะ เธอร้ายกาจมากมายก่ายกอง แต่เธอก็เป็นคนดีสำหรับเผ่าพันธุ์ของเธอนะคะ เธอไปช่วยเหลือเผ่าพันธุ์ของเธอมานะคะ เราก็ต้องสนับสนุนเธอให้เธอได้กินนะคะ เอาเชิญค่ะ คุณกิ๊กสุวัจนีนะคะของแม่ เชิญค่ะลูก ทูลเกล้าทูลกระหม่อมทูลดวงใจแม่จ๋า ทีนี้ของพี่อั่งเปากับอั่งไลก็คือไส้กรอก เดี๋ยวแม่คงต้องหั่นไส้กรอกก่อนนะคะ เออ เดี๋ยวแม่จะอธิบายในเรื่องของโรคลิวคีเมียและเอดส์แมวนะคะ มี เอฟ ซี ท่านหนึ่ง มีความห่วงใยในเรื่องของกลัวว่า เสือเล็กจะมาทำให้ทุกคนในบ้านติดนะคะ เดี๋ยวแม่ต้องอธิบายนิดนึงว่า ลิวคีเมียกับเอดแมวเนี่ย ติดโดยสารคัดหลั่งนะคะ แล้วก็โดยการใช้ของร่วมกันนะคะ เช่นจานชาม กระบะทรายนะคะ กินน้ำดื่ม กินข้าวด้วยกัน ติดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แม้กระทั่งหญ้านะคะ ที่กินด้วยกันก็ติดอีกเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามีน้ำลายอยู่ในนั้นนะคะ แต่ในเรื่องของเขาเรียกว่า เอ่อ จะบอกว่ายังไงดีล่ะ สมมุติว่าแม่ไปอุ้ม เสือเล็ก แล้วก็กลับมาอุ้มลูกๆ จะติดไหม แม่บอกเลยว่าไม่ติดนะคะ เพราะว่ามันสารคัดหลั่งเนี่ยมันไม่ได้โดยตรงตรงนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยแม่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงลูกที่เป็นลิวคีเมียมาก่อนนะคะ ก็คือเศรษฐี อย่าง อย่างที่ได้ได้เห็นในเขาเรียกว่า ในเขาเรียกว่าอะไรนะ intro ขึ้นน่ะนะคะ ที่อยู่ในวิดีโออะค่ะ ที่แม่เคย เคย เคยให้ดูอะนะคะ ของเศรษฐีเนี่ย แม่ต้องบอกว่า แม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการเลี้ยงเด็กลิวคีเมียมาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นแม่ เอ่อ ต้องบอกก่อนว่าแม่ระมัดระวังมากๆในเรื่องตรงนี้นะคะ ในเรื่องของโรคแม่จะไม่พยายามให้มาเกี่ยวข้อง เพราะอย่างหนึ่งเนี่ยที่แม่มีประสบการณ์ก็คือลูกๆของแม่ทุกคนเนี่ย เป็น donor นะคะ ลูกๆของแม่ทุกคนเนี่ย เอ่อ ส่วนมากสิต้องบอกส่วนมากไม่ใช่ทุกคนนะคะ ส่วนมากเป็น donor เพราะฉะนั้นการเป็น donor จะต้องไม่มีโรคนะคะ แล้วก็จะต้องสุขภาพสมบูรณ์และแข็งแรง ไม่อย่างนั้นเนี่ยจะเป็น donor หรือว่าเป็นผู้ให้เลือดผู้อื่นไม่ได้นะคะ การที่จะให้เลือดเนี่ยไม่ใช่พอไปถึงแล้วเราจะต้องให้เลือดเลยนะ จะต้องมีการตรวจเลือดนะคะ ว่าเลือดเนี่ยมีการติดเชื้อไวรัสหรือว่ามีอะไรหรือไม่ มีค่าตับค่าไตที่ดีไหม ชีพจรคงที่หรือเปล่า ความดันโอเคไหม คือเหมือนกับการเช็คร่างกายอะค่ะนะคะ ตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้แม่ค่อนข้างที่จะฟิกแล้วก็ระแวดระวังอย่างเต็มที่นะคะ แม่ก็เลยมีประสบการณ์ตรงนี้มาบอกเล่าให้ เอ่อ เอฟ ซี ทุกท่านได้ฟังกันนะคะ เอฟ ซี ท่านนั้นน่ารักมากๆเลยค่ะ ที่แบบว่าเนาะเขียนมาแล้วก็มีการพูดคุยรายละเอียดแล้วก็บอก คือ คือน่ารักมากๆอะค่ะ แม่ก็ต้องขอขอบคุณในความห่วงใยตรงนี้นะคะ จะต้องบอกว่าแม่ระมัดระวังทุกสิ่งอย่างนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ในเรื่องของโรคที่จะติดต่อกับลูกนะคะ การเป็นเอดแมวลิวคีเมียเนี่ย กินแบบนี้นะคะ คนนั้นกินอันนี้แล้วคนนี้มากินอันนั้นได้ไหม แล้วน้ำเนี่ยมากินด้วยกันได้ไหม หญ้ามากัดกินด้วยกันได้ไหม แม่บอกเลยว่าติดร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ติดจริงๆค่ะ อันนั้นคือการติดแน่นอน เป็นการเขาเรียกว่า ยังไงดีล่ะ เป็นการติดโดยทางตรงอะนะคะ แต่กับเสือเล็กแม่ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่มีวันที่จะติดแน่นอน เพราะว่าแม่ไม่ได้ปล่อยเสือเล็กให้เดินหรือว่า เอ่อไปเกี่ยวข้องกับแมวตัวไหนนะคะ นอกจากเสือเล็กอยู่ใกล้ๆแม่เท่านั้นเอง พอถึงเวลาที่แม่เข้าบ้านแบบนี้นะคะ มาทำกับข้าวให้ลูกหรือทำงานบ้านแม่ก็จะจับเสือเล็กเนี่ยเข้าไปอยู่ในกรงนะคะ แต่ถามว่าก่อนหน้านั้น แล้วเสือเล็กจะพาไปติดคนอื่นไหม แม่บอกเลยว่าเสือเล็กพาไปติดคนอื่นแน่นอน คนอื่นในที่นี้คือแมวจรด้วยกันนะคะ ที่มากินข้าวกับแม่ บอกเลยว่าติดแน่นอนนะคะ การที่เป็นแมวจรเนี่ย ความเสี่ยงสูงที่จะเป็นโรคสองโรคเนี่ยนะคะ มีความเสี่ยงสูงมากนะคะ แล้วส่วนมากก็จะเป็นเช่นกัน แม่ถึงได้ต้องจับแยกเหมือนที่ข้าวหอมมาใหม่ๆอะนะคะ แม่ก็ต้องตรวจโรคข้าวหอมเหมือนกันว่าข้าวหอมมีไหม ถ้าข้าวหอมมีเนี่ย ถามว่าแม่จะทิ้งข้าวหอมไหม แม่ไม่ทิ้งหรอกค่ะ แต่แม่ก็ต้องเลี้ยงแยกโดยการขังกรงนะคะ แม่ก็เลยมาอธิบายให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ฟังกันในลักษณะแบบนี้นะคะ เพื่อความสบายใจว่าแม่จะไม่มีวันละหลวมเด็ดขาดนะคะ เพราะมันหมายถึงชีวิต นะคะ แล้วก็เงินที่เราจะต้องมารักษา ซึ่งจะต้องรักษากันอีกยาวไกล แม่หมดกับเศรษฐีเนี่ยต้องบอกว่าเยอะมากนะคะ เพราะว่าเศรษฐีเองจะต้องมีการกินยากระตุ้นภูมิ นะคะ หลายสิ่งหลายอย่างเลยนะคะ ทั้งกระตุ้นภูมิ ทั้งมีการถ่ายเลือดด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นหนักๆ แล้วก็มีโรคแทรกซ้อนเนี่ย เราต้องรีบพา น้องไปหาหมอทันที นะคะ ส่วนในเรื่องของเสือเล็กเนี่ยทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ แม่จะต้องบอกว่าเรารักษากันตามอาการนะคะ เพราะว่าเสือเล็กเนี่ยเป็นค่อนข้างหนักแล้วนะคะ เป็นค่อนข้างหนักแล้วจริงๆ วันนี้มีชามอันใหม่นะคะ ให้สาวน้อยของแม่นะคะ ชามอันนี้นะคะ ให้เด็กหญิงเรื่องมากค่ะ เด็กหญิงหัวหน้าห้องนะคะ เป็นชามสีชมพู ซึ่งตัวชามเนี่ยจะสวยเหมือนหน้าตาของเขานะคะ อังเปากินค่ะลูก อนุญาตมาทางนี้ค่ะ วันนี้เปลี่ยนมุมค่ะลูก เปลี่ยนมุมนะคะอะค่ะเชิญค่ะ เชิญค่ะเด็กหญิงหัวหน้าห้องเชิญนะคะ กินได้ค่ะ กินสิคะลูก กินค่ะ ไม่ต้องเขินนะคะ หรือว่าจะใส่ขนม เดี๋ยวแม่ใส่ขนมให้ค่ะ ต้องมีขนมด้วยนะคะ ต้องมีขนมด้วย แม่ก็ช่างพูดเนาะ พูดไปเรื่อยเลย ใครมีคำถามอยากถามอะไร หรือว่ามีความเป็นห่วงอะไรไม่ต้องกลัวในเรื่องของคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์มาเนี่ยแม่มีเหตุผลเสมอ แล้วก็จะตอบให้ทันทีทันใดนะคะ อย่างเสือเล็กเนี่ยอาจจะมีคำถามว่าทำไมไม่พาไปหาหมอหรืออะไรก็แล้วแต่ผู้ใหญ่ใจดีไม่ให้ไปหาหมอหรอ ผู้ใหญ่ใจดีต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นห่วงเสือเล็กมากๆเลยนะคะ ต้องบอกว่าท่านเองเนี่ยอยากจะแอดมิดมาก แต่ว่า เอ่อแม่เห็นแล้วว่าเสือเล็กสมควรที่จะรักษาแบบไหนนะคะ เพราะว่าอย่างเช่นเนี่ยที่หมอบอกนะคะ แม่ต้องบอกก่อนเลยว่า หมอบอกว่าแผลปากเนี่ยนะคะ ฟันคุดแล้วทำให้เป็นแผลจะต้องทำการผ่าตัดวางยาสลบนู่นนี่นั่น นี่คือคำพูดของหมอจริงๆนะคะ และใบส่งตัวก็เขียนอย่างนั้นจริงๆด้วย ผลปรากฏว่าไม่เห็นจะต้องทำอย่างหมอบอกเลยเห็นไหมคะ เสือเล็กไม่เห็นจะต้องไปผ่าเลย ปากเสือเล็กก็หาย แม่ใส่ยา แม่ให้ยากิน แล้วก็ดูแลเขาอย่างดีนะคะ เห็นไหมคะ ก็หายไม่เห็นจำเป็นที่ต้องไปทำอะไรอย่างนั้นเลย มันยิ่งทำให้เสือเล็กเนี่ยโทรม นะคะโทรมแล้วเสือเล็กก็ไม่อยู่อยู่แล้วโรงพยาบาลเนี่ยเสือเล็กไม่เอาเลยนะคะ เรื่องโรงพยาบาลเนี่ยเสือเล็กไม่เอาจริงๆ ร้องอาละวาด คนสวยขากินข้าวนะคะลูก กินไหมคะ โอ้ยอร่อยมากมายไก่กองค่ะลูกขากินนะคะ โอ้แม่รักลูกนะคะ กินสิคะลูก โอ้โห เก่งมากมายเลยค่ะ กินไหมคะ โอ้อะกินเถอะค่ะ กินกันนะคะ มีการเขี่ยค่ะ ไม่กินเห็นไหมคะ เขี่ย เด็กคนนี้ไม่กินอะไรง่ายๆค่ะ แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่กินก็ไม่กินค่ะ ไม่ต้องเขี่ยค่ะลูกขา คนอื่นเขากินอีกเยอะแยะนะคะลูก มื้อเย็นก็เหมือนเป็นการพูดคุยกันระหว่างแม่กับ เอฟ ซี เนาะ แล้วแม่ก็พูดไปเรื่อยเปื่อยเฉื่อยแฉะนะคะ แล้วก็ดูเด็กหญิงเกเรนะคะ คนนี้นะคะ ทำเป็นไม่กินข้าว เดี๋ยวพอแม่เก็บนู่นเก็บนี่นะคะ เดินมากินแบบทำตัวน่าสงสารนะคะ นะคะ นี่คือการเรียกร้องความสนใจชนิดหนึ่งนะคะ แม่บอกให้นะคะ เป็นการเรียกร้องความสนใจอย่างมากมายก่ายกองนะคะ แต่แม่ไม่สนหรอก เพราะว่าแม่เป็นคนที่ใจแข็งนะคะ แม่ก็พูดไปด้วยแล้วก็ทำกับข้าวให้กับเด็กข้างนอกบ้านไปด้วย ไม่ใช่นอกบ้านสิ ในบ้านนี่แหละ เป็นลูกของเราแต่อยู่ในครัวเนาะ พูดอีกแล้วแม่นี่พูดผิดพูดถูกตลอดเลย แม่นะมีกำลังใจเยอะเลยนะคะ ที่ เอฟ ซี เข้ามาดูคลิปแม่ในทุกๆวันนะคะ ของเสือเล็กนะคะ แล้วก็เอ่อมาคอมเมนต์แม่แสดงถึงความห่วงใย แล้วก็มียอดขายกิมจินะคะ แม่กราบขอบพระคุณทุกท่านมากมายเลยนะคะ กินไหมคะ อันนี้แม่เทให้ใหม่ค่ะ กินไหมคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ เขาเรียกว่าเอ็นดูแม่เนาะ แม่กราบขอบพระคุณจริงๆ แม่ยังต้องใช้ปัจจัยในการเลี้ยงลูกอยู่นะคะ กิมจิแม่ก็ต้องขายนะคะ สั่งแม่ได้นะคะ สั่งแม่ได้ คนที่เคยเอ่อได้รับกิมจิแม่แล้วกิมจิเป็นยังไงอะไรยังไง คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ทุกท่านที่ยังไม่เคยสั่งจะได้รู้ว่ากิมจิแม่รสชาติยังไงการแพ็คการส่งไปรษณีย์เป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ จะได้มีความสบายใจกันนะคะ คนที่เคยได้ไปแล้วนะคะ พี่อ่างเปากินจะหมดจานแล้วนะคะ แต่คนสวยของทุกคนไม่กินค่ะ แม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ คนสวยเนี่ยค่ะ ดูเถอะค่ะ แม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อไปนะคะ ก็คงจะต้องปล่อยให้คนสวยนั่งทำใจหรือสวดมนต์ไปพลางๆนะคะอ๋อแม่แจ้งข่าวนิดนึงนะคะ แจ้งข่าวไปด้วยแล้วก็ดูเด็กๆกินข้าวไปด้วยเนาะ แม่จะแจ้งข่าวว่าวันอาทิตย์นี้นะคะ แม่จะไปรับเด็กวัดกลับมาอยู่บ้านโดยถาวรนะคะ แล้วแม่ก็จะทำคลิปตั้งแต่ที่แม่ไปรับมาฉีดวัคซีนนะคะ แล้วก็เข้ามาอยู่ในบ้านนะคะ มีอยู่สองครอบครัวนะคะ ที่แม่ไปรับก็คือเด็กดำแก๊งเด็กดำนะคะ แก๊งเด็กดำเนี่ยแม่ได้ตั้งชื่อไว้ว่า กิ้งก่องแก้วนะคะ กิ้งก่องเนี่ยจะเป็นผู้ชายนะคะ กิ้งกับก่องเป็นผู้ชาย ส่วนแก้วจะเป็นผู้หญิงนะคะ ครอบครัวนี้จะมีสามคนนะคะ แม่ก็เลยตั้งชื่อว่ากิ้งก่องแก้ว ดูตลกเนาะแต่แม่ก็ชอบ เพราะแม่เป็นคนเอาเขาปะเออเอาย้ายเขามาแม่ก็เลยอยากตั้งชื่อนะคะ ว่าเป็นกิ้งก่องแก้ว ส่วนอีกสองคนนะคะ เป็นน้องลายวัวกับน้องลายสลิดนะคะ แม่ตั้งชื่อว่านะโมตัสสะนะคะนะโมคือตัวสลิดนะคะ ตัสสะคือตัวที่เป็นเอ่อน้องวัวนะคะ แม่ก็เลยเห็นว่ามาจากวัดแล้วก็มีสองตัว แม่ก็เลยตั้งว่านะโมตัสสะนะคะ แก๊งเด็กดำเป็นแกะกิ้งก่องแก้วนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยวันอาทิตย์แม่จะทำคลิปให้ทุกท่านได้ดูนะคะ ถึงความน่ารักของแก๊งเด็กวัดนะคะ แล้วก็ยังไงฝากด้วยนะคะ ฝากแก๊งเด็กวัดไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ เอฟ ซี โอ้โห พูดจาบ้านนอกมากเลยเนาะ แต่ก็อยากพูดแบบนี้ <laughs> แต่ก็อยากพูดแบบนี้เนาะ ดูสิ ดูเด็กคนนี้ไม่ยอมกินข้าวนั่งเห็นไหมคะ ไม่ยอมกินข้าว เอาเป็นว่าจบคลิปที่นาทีที่ สิบสาม นาทีกว่าๆแล้วกันนะคะ กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เอ็นดูกันนะคะ กราบขอบพระคุณในทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ช่อง Cat Hero ดำเนินต่อไปได้ ขอบคุณขอบคุณและขอบคุณอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ